ป้าพี่น้องครับ เห็ดไข่โพนครับ ดอกแบบสวยๆเลยครับผมพี่น้องครับ นะครับผม พี่น้องดอกนี้ครับ เบิ่งดอกนี้ครับ ขึ้นใหม่ๆครับ บุ้ยพี่น้องผม นะครับ แบบงามเลยครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับ มื้อนี้บ่าวบอยเข้ามาดงเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ นี่ครับ ดอกแรกแหกหมานครับผมพี่น้อง เห็ดถ่าน เห็ดถ่านเก็บไปหนึ่งครับ เบิ่งนำกันนี่ครับผม นี่บ่าวม่วน เห็ดถ่านดอกงามๆเลย ความเกิดใหม่ครับผมพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ ครับผมอีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับผมใหม่ๆเลยครับ หนึ่งแซ่บๆครับผม บ่าวม่วน เก็บเห็ด เก็บเห็ดครับ เดี๋ยวปนครับผมพี่น้อง นะครับ ดอกใหญ่นะพี่น้องผม ปนตึมกันกับเห็ดไข่ปีห้อยดินครับผม นะครับ ครับผม เห็ดก่อแดงครับ ครับผม ครับผม พี่น้องอีกดอกนึงครับผม ครับ หนึ่งแซ่บๆเลยครับ ครับพี่น้องครับ อีกดอกหนึ่งงามๆครับ นะครับ ครับผมพี่น้อง กำลังขึ้นใหม่งามๆเลยครับ ครับผม นี่ครับผม ขอบคุณครับ ครับผม บานๆจังซี่ก็เฮาก็เก็บไปล้าง นี่เอาครับผม นี่ ค่อยๆล้างเอาครับ เอาได้อยู่ครับผมพี่น้อง เก็บเอาเลยครับ ช่วงนี้เห็ดมันสิไหวแล้วครับผม โอ้ ดอกนี้ให้งามครับผมพี่น้อง ดอกใหญ่เลยครับ นะครับ ผม ครับพี่น้องครับ เก็บเห็ดนำบ่าวบอยเด้อครับผมพี่น้องครับ พี่น้อง FC หม่องทุกบ่อนนะครับผม ฝากความฮักความแพงไว้นำพี่นำน้องเด้อครับผม นี่ครับ เก็บเอาเลยครับ เอาไปนึ่งแซ่บๆครับผมพี่น้อง จังหวัดติดใจครับผม นะ ดอกหนุ่มดอกอ่อนดอกแก่เอาหมดครับผม ล้างเอาครับพี่น้อง ครับ ครับผมอีกดอกหนึ่งครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อ ถือว่าเป็นมื้อเห็ดเล็มครับผมพี่น้องครับ มื้อนี้เป็นมื้อเล็มครับผมพี่น้อง เจาะเบิ่งครับผมพี่น้องครับ เสียดายเห็ดครับผม มื้อนี้เล็มเห็ดบ่ มื้อนี้มาเล็มเห็ดครับ ขอบคุณครับผมพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับ นี่ครับ ครับผม ดอกนี้ให้งามพี่น้อง นี่ครับ ครับผมพี่น้อง อีกดอกนึงครับ ครับผม ครับผม เห็ดถ่านดอกนึงครับ ดอก ผม ครับผมพี่น้องครับ ออกใหม่ๆ เลยครับผม ดอกนี้ครับ ครับผม ครับพี่น้อง อีกดอกนึงครับ ถ่านดอกงามๆ เลยพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเล็มครับผม โอ้ พี่ครับ อีกดอกนึงครับผม นะครับ พี่น้องขา เห็ดถ่านครับ สุดยอดเลยครับผม เอาไปนึ่งแจ่วส้มแซ่บๆ ครับผม ครับผมพี่น้องครับ ดอกหนึ่งครับ น้อยๆ เอาหมดครับผมมื้อนี้ บ่ทันได้เฒ่าครับผมพี่น้อง ข้างล่างเพิ่นยังขาวๆ อยู่ครับ เป็นดอกบานซื่อๆ ครับผมพี่น้อง ไม้แข้งขี้ ใบไม้แข้งดากบ่ ครับผมน้อง ครับ ยังขาวๆ อยู่เลยครับ ครับพี่น้องครับ ดอกนึงครับ ดอกงามๆ เลยครับผมพี่น้อง ยังหนุ่มๆ อยู่ครับผม ครับผม โอ้ มื้อนี้โชคหมานครับผม ได้เห็ดถ่านก็เอาเห็ดถ่านครับผม มื้อนี้ครับ งามๆ ครับ พุ้นน่ะดอกหนึ่ง ครับผม ออกใหม่ๆ เลยครับผมพี่น้อง ครับผม เนี่ย ครับผมพี่น้องครับ ดอกงามๆ เลยครับผม อีกดอกหนึ่งครับ สวยๆ เลยครับผม ครับ ครับผมพี่น้องครับ งามครับ ครับพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับผม บ่าวบอยกะเก็บเห็ดบ่ถือว่าช้า แล้วก็บ่ถือว่าไวเกินไปนะครับผมพี่น้องครับ ให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นดอกเห็ดนำครับผมพี่น้องครับ ครับผม
บ้านหนองโนนะ
ครับ ดอกนึงครับ
เสียงอีสาน
ครับ พี่น้องดอกนี้ครับ เบิ่งดอกนี้ครับ ขึ้นใหม่ๆครับ บู๊ย พี่น้องผม นะครับ แบบงามเลยครับผม ขอบคุณนะครับ พี่น้องอีกดอกนึงครับ งามๆเลยครับ แบบใหญ่เลยครับผม พี่น้อง นี่ครับ ครับผม อีกดอกนึงครับผม
ดอกงามเลยครับผม
ดอกงามครับ
ดอกงามจังเลย
สวยเลยครับ ครับผมพี่น้องครับ ดอกเห็ดงามๆครับ ครับผม นะครับ พี่น้องอีกดอกนึงครับ กำลังงามพี่ห้อยดิน นะครับ
นี่ดิ
เห็ดว่างอยู่หั่นน่ะ โอ้ พี่ อีกดอกนึงครับผม พี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับผม นะครับ ครับผม ดอกนึงครับ เก็บเอาเลยนะครับผม ครับผมพี่น้อง สวยๆเลยครับ ดอกแดงๆเลยครับผม นะครับ พี่น้องดอกนึงครับ โอ้ มันอยู่คือเก่าแล้วครับผมพี่น้องครับ ครับผม ครับผมพี่น้องอีกดอกนึงครับ งามๆครับ ผมครับผมพี่น้องอีกดอกนึงครับผม โอ้ แบบงามเลยครับพี่น้อง แดงองตรงนะครับผม ครับ ครับผม ดอกนึงครับ ครับพี่น้องครับ ดอกนึงกำลังขึ้นครับผมพี่น้อง โอ้ หัวหักจ่อยบ่ฮ้อน หัวหักเลย ครับพี่น้องครับ สามสี่ดอกเลย ครับผม ครับ ครับผมพี่น้องครับงามๆครับ นี่พี่น้องครับอีกดอกหนึงครับงามๆครับ เก็บต้นใหม่เลยครับผม
ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
นะครับ งามๆครับพี่น้อง ครับผม
เดี๋ยวหาคิวงานก่อนนี่สิเด็ด นี่ดิ
เห็นเห็ดสองดอก
มา
นะครับพี่น้องครับ ดอกเหลืองจึ้งถึงครับสองดอกเลยพี่น้องนะครับ ครับผม โอ้มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง นะครับ โอ้เห็ดทานใหญ่ครับผมพี่น้องโอ้ยดอกแบบงามเลยครับ
ต้นหนึ่งกับแปดครับ
ฟ้าพี่น้องผม
ต้นหนึ่งกับแปด
นะครับงามๆเลยครับ เต็มหน้าจอเลยพี่น้องนะครับ ครับผมอีกดอกนึงครับ งามๆครับผม แมงหมดแบบนี้ครับ นี่ครับ อีกดอกนึงครับผมพี่น้อง
โทรมารับสายกันนะไปกินหวาน
ครับผมพี่น้องเห็ดเผิงครับ โอ้ดอกแบบงามเลยพี่น้อง ครับยังหลงเหลืออยู่ครับผมพี่น้องผมนะครับ ครับผมพี่น้องครับดอกนี้ดอกแบบงามเลยครับผมนะครับ ดอกงามๆเลยครับ ครับผม ดอกงามๆครับพี่น้องครับ
นะ เมื่อวานเที่ยวอยู่บ่เห็น
พี่น้องดอกนึงครับผม
โอ้ โห
ยังบาม่วน
เต็มเลย เที่ยวกันแห้ง
เห็นอยู่บ่
เที่ยวแห้ง
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีกครับพี่น้องครับ
รับสาย
โอ้ เก็บงามเลยครับผม ครับ ตรงนี้หน่อยก็เก็บไปแล้วครับผมพี่น้อง หนึ่งถึงแซ่บแซ่บผมพี่น้องผม พี่น้อง ดอกงามๆครับ เบิ่งพี่น้องแม่นบ่ครับดอกนี้ครับ โอ้แม่นจ่อยพี่น้อง เปิดเบิ่งอีกหมองไหมครับแม่นบ่ครับโอ้อันนี้แม่นอยู่ครับผม ครับ ครับ ตั้งเลยครับ ครับผมอีกดอกนึงครับพี่น้อง ครับ ครับผม ดอกงามๆครับ นี่พี่น้องดอกนี้ครับผม โอ้มันๆครับพี่น้องครับ ครับผม โอ้งามๆครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องดอกงามๆครับ ครับผม
นั่นมันบ่อ่ะผมจิกสังทอง
ป้าพี่น้องครับเห็ดไข่พ่นครับ ดอกแบบสวยๆเลยครับผมพี่น้องครับ
ฮัลโหล
นะครับผม ไข่พ่น ครับเห็ดไข่พ่นดอกงามๆเลยพี่น้องบนนั้นดอกเขียวปื้อๆเลยพี่น้องผม
ว่าแต่เนี้ยมันจะไม่
ผลนะครับ ดอกแก้งงามเลยครับพี่น้องครับ ครับผมสรุปผลงาน การหาเห็ดมื้อนี้ของบ่าวบอยครับกับ บ่าวม่วนเรากับพี่ห้อยดินครับผมพี่น้องครับ สรุปผลงานมื้อนี้กับพอได้อยากได้กินครับผมกับซ้ำ มื้อนี้กับซ้ำมื้อเล็มเนาะพี่ห้อยดินเนาะ
ครับพอได้อยู่ครับ
ครับพอได้อยู่ครับผมพี่น้องครับนี่ครับผลงาน ตาบ่าวบอยกับ
เดี๋ยวไปเอากระตาเบาดินแล้วครับ
กับตาบ่าวบอยกับบ่าวม่วนครับ
ที่
กับตาบ่าวดินกระสวดด้วยกันครับผมพุ่นนะครับ
ครับ เห็ดมันเริ่มบานแล้วครับพี่น้อง
เริ่มบานเริ่มมีอายุแล้วครับผม ประมาณ60-70แล้วครับผม
คือผู้เก็บนี่แหละครับ
อายุ70แล้ว
บ่มาเก็บก็เสียดายครับเพิ่นสิเฒ่าถิ่มซื่อๆนะครับ
แม่นครับ กะมื้อนี้ก็ถือว่าได้อยู่ครับผมพี่น้อง
หอมๆเลย
เห็ดเข่าไข่บ่เขียว ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นี่เด้อครับซอยเบิงซอยแง่งครับลูกหลาน ชาวอีสานนะครับผมบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานกับพี่หัวดินถิ่นอีสานตลอดจนบ่าวม่วนนะครับผมพี่น้อง
ครับ
ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับให้กำลังใจนะครับตลอดมานะครับผมพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้บ่าวบอยก็สิไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพบกันคลิปหน้านะครับ EP หน้าเด้อครับผมพี่น้อง ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขนครับ
สวัสดีครับ
มีความสุขหลายๆสวัสดีครับ